ความน่ารักไร้เดียงสาของเด็กๆ บางครั้งทำให้เราอดยิ้มไม่ได้ รูปภาพของเด็กชายเด็กหญิง เป็นเพียงภาพประกอบเรื่องเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าตาอันน่ารักของเด็กๆ และความใสซื่อของพวกเขา เรามาดูเรื่องราว ความใสซื่อ น่ารัก ไร้เดียงสาของเด็กๆ ว่าพวกเขาทำวีรกรรมอะไรไว้บ้าง ภาพนี้ คุณครูให้หาทางออกจากเขาวงกตนี้ ก็หาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ความจริงแล้ว คุณครูให้หาทางออกตามเส้นทางต่างๆ ภาพนี้ คุณครูให้หาค่าของตัว x ว่าผลลัพธ์จะออกมาเท่าไหร่ ส่วนภาพนี้ ขอให้คุณแม่สวมหน้ากากก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดจดหมาย ส่วนภาพนี้ไม่น่าถามเลยนะคุณครู และภาพนี้ก็ถูกของเด็กนะ ส่วนภาพนี้ก็ตอบออกมาจากใจตามความต้องการ ไม่ได้ตรงกับโจทย์เลย และภาพนี้ เอาความจริงมาพูดทำไมลูก ส่วนภาพนี้ ครอบครัวนี้คงไม่ธรรมดาแน่ๆ ส่วนภาพนี้ไปเขียนคำว่าผ้าม่านกับหมอนมาใหม่นะคะ และภาพนี้ก็เด็กมันซื่อนะนะคุณครู และภาพนี้ก็เด็กเป็นคนตรงๆอ่ะ ภาพนี้ ม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ตอบมันสั้นๆแบบนี้แหละ ส่วนภาพนี้ ฉลาดมากเลยลูก และภาพนี้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆ ภาพต่อมาแน่ใจว่าลูกโตขึ้นจะต้องเป็นดีไซเนอร์แน่นอน ส่วนภาพนี้เด็กๆชอบกินกล้วยกันแบบนี้นี่เอง และภาพนี้เมื่อคุณแม่ไล่ให้ไปแปรงฟัน ส่วนภาพนี้ แม่บ่นถือว่าเป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่ง ส่วนภาพนี้แต่งกลอนและโยงสัมผัสกันได้สวยงามมากเลยลูก และภาพนี้คาดว่าหนูคงจะหิวข้าวแล้วนะ และภาพนี้น้ำจิ้มไก่ที่บ้านของหนูคงจะตราพันท้ายนรสิงห์แน่นอน ส่วนภาพนี้เขาอ่านว่าพรหมมาจ้ะ ไม่ใช่พรหมา และภาพนี้คุณแม่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะ และภาพนี้คำคล้องจอง คล้องจองกันได้มากที่สุดเลย ทำการบ้านงานมีดี ฝีขึ้นตูด และภาพนี้คาดว่าน่าจะเบื่อวิชาภาษาไทยมากเลย จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวความน่ารัก ใสซื่อ บริสุทธิ์ คิดยังไงก็ตอบอย่างนั้น และความไร้เดียงสาของเด็กๆ บางครั้งเด็กอาจจะเขียนผิดไปบ้าง แต่ไม่ได้คิดลึกเหมือนผู้ใหญ่ ความใสซื่อของเด็กๆ หายากมากเลยในผู้ใหญ่อย่างเราๆ และขอขอบคุณข้อมูลจาก plearnplearns dot com และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้ต้องรีบขอลาไปเล่นกับเด็กๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ